สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกตัวเกมแนวลื่นๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูกันครับว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลย อันดับแรกนะฮะ อันนี้มันเป็นสายแนวสตอรี่นะครับ ใครชอบแนวถ่ายเรียวก็แนะนำตัวเกมนี้เลยครับ จะลบพวกต้นไม้บางอย่างที่ไม่สำคัญออกนะครับ มันก็แบบลื่นๆเลย แล้วก็ เสียงรถหรือเสียงตีเนี่ยผมลบมาให้แล้ว มันจะเพิ่มความลื่นนิดนึงนะส่วนตัวผม แล้วก็ แบบจะออกดูแบบดีน้ำมันนิดนึงนะครับว่าพอใครถ้าใครชอบมันก็ดีเลยครับ เพราะมันจะลื่นมาก เพราะผมเพิ่มตัว APS Boost ไปให้แล้ว แล้วก็เป้าปืนนะครับ เดี๋ยวผมพาดูไปก่อน มันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ เฟี้ยวๆนะครับ ก็ไอคอนมาสวยๆ แล้วก็มอดที่ผมลงมาให้เพิ่มนะ อันนี้นะครับ อันนี้ จะเป็นมอดแมปนะ สวยๆ เทาๆหน่อย สวยๆนะครับ ส่วนตัวผมสวยเลยแหละ แล้วก็จะพาทัวร์แมปกันครับว่า AP จะประมาณไหนนะ นี่ AP ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนตัวผมก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 60-70 นะครับ เวลาอัดคลิป ถ้าไม่อัดคลิปก็จะวิ่ง100บวกนะ อยู่คนเยอะๆก็ประมาณ 50-60 ครับ ก็หรืออาจจะประมาณนั้นนะ เนี่ยลื่นเลย แล้วก็คำสั่งที่ผมเพิ่มให้มาก็จะเป็นแนว ไม่ใช่สีนะเป็นไอ้นี่นะครับ ออกไปนะครับ แล้วก็นี่เป็นอันนี้นะครับ FOV ใครชอบมองไกลแนะนำเลยครับ ตัวเกมนี้มีให้แน่นอน แล้วก็ หมอนะครับ จะเป็นคำสั่งนี้นะครับ ใครชอบเท่าไหร่ก็ปรับเลยนะครับ เพราะมันเพิ่มให้ความลื่นให้แน่นอนครับ ส่วนตัวผมใช้แค่250นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขับทัวร์นะครับว่าจะเป็นไง อันนี้เป็นอู่ช่างที่แต่งนะครับ ก็ FPS ก็60นะครับ แล้วก็คนเยอะๆเดี๋ยวผมจะพาไปตรงเด็กใหม่นะว่าจะประมาณไหน ผมว่าลื่นแน่นอนครับ เดี๋ยวจะพาไปขับไปดูก่อน นี่ก็จะเป็นแมปที่แต่งไว้นะ ก็ลื่นแน่นอน ลื่นเลยครับ ลื่นเลยตรงนี้ ปกติคนจะเยอะมาก ตอนนี้มันดึกแล้วที่ผมอัดนะ ลื่นนะครับ ใครชอบไถเรือต้องลองตัวเกมนี้ครับ แล้วก็ฝากประเทศด้วยครับ ประเทศ Attack City นะครับ เป็นประเทศที่ดีครับ ไม่มีเรือแน่นอน แอดมินเป็นกันเองครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ส่วนเครดิตตัวเกมนี้ที่ยังไม่ได้แปลงมาให้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดก็รอเลยครับผม ขอบคุณครับ